สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับ นี่วันนี้ ผมพามาตัดกล้วยหอมครับ เอาไปไม่รอพิธีกรเลย นี่ครับ
มันเดินหนีไป
เดินหนีพิธีกร นี่ครับ กล้วยหอมครับใกล้วันตรุษจีนแล้วครับใกล้วันจ่ายแล้วครับ อีกประมาณ3 วัน นี่ ตัดไปเลย นี่ มาแล้ว
สวยเนี่ย
ร้อน
นู่นสุกอยู่นู่นคือลูกหนึ่ง
แล้วเครือนี้ตัดเลยไหมครับ
ตัดเลย
ท่านแม่
ตัดเลย
นี่ดูครับ
เนี่ยความจริงก็เอาได้หมดนี้ก็เอาได้เนี่ยถ้าจะเอา
หวีใหญ่ๆครับ หวีใหญ่ๆหวีใหญ่ๆ โชะ พอดีครับวันจ่ายปลูกไว้เป๊ะๆครับกะไว้แล้วครับตั้งแต่ตอนปลูก คำนวณไว้แล้วครับ นี้มีแต้มสุกแล้ว1 ลูก เอามีด
อืม
แม่ตัดไปหน่อยไม่รับแม่นั่นไม่ไหว โอ้นี่มันโดนแดดเผาเนี่ย โหสวยนั้นสวย อ้าวแล้วนั่นไม่ค้ำมันเดี๋ยวหักแล้วน่ะ ไม่ค้ำหักหมดแล้วนั่นน่ะ ตัวเล็กๆกันน่ะ พับไปก่อนแล้ว ไว้เปิดตอนตัด
ไหน
นี่น่ะได้หมดเลยเนี่ยในบนหัวมึงนี่ก็ได้
เนี่ย
ได้หมดแล้วนะสองเครือเนี่ยที่มันโดนแดดเผาๆเนี่ย
พี่เอาลูกอันนู้นก่อนดิ
นี่ป่ะ
เอาเถอะ
อะไรมันแต้มเหลืองอยู่วะ
เอง
อันนู้นอ่ะ
ตัดไปเลยนี่ก็ตัดไปเถอะ
ตัดดิ
ตลาดนะลูกกู เอานั่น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  แตก
โอ้โห โอ้ตัวนี้หนักมากครับ
สุก สุก แอบสุก
ตัวนี้หนักมากครับผม โอ้
ระวัง
เน้น
ระวังยางหยดใส่เสื้อ
นี่ เน้นเน้น
จับ
เดี๋ยว ทำไมฟันยาวจังนะ
กูกลัวจะโดนมึงไง จะโดน งั้นเดี๋ยวกูตัดให้มันก็ได้เสร็จ เครือนู้นก็เอาได้นี่นะแก่แล้ว ยืนข้างล่างค่ะ ยืนก่อน
นี่ครับวิธีตัดกล้วย เอาลูก <laughs> เอ้ โอ้ ฟาดตากล้องมาหนึ่งทีครับเพื่อความสะใจ
<laughs> อะไรนะสดเลยอะไรนะ
ให้ป้าหนุ่มอ่ะอยู่แก่ เดี๋ยว
ผมทิ้งส่งไม้แล้วมันจะไปให้มึงไหม
ฮ่า
ตัวนี้อ่ะ เนี่ยความจริงนี่ถ้าตัดได้เนี่ย
หนูไม่ไหว
นี่ครับสรุปผลงานกล้วยนี่เดี๋ยววันนี้ตัดเอาแค่นี้ก่อนครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะแม่วันที่27ครับ วันไหว้เอ้ยวัน
ใจที่
จ่ายวันที่30ครับอีก3วันครับนี่เดี๋ยวเอาไปบ่มก่อนครับ ไปครับโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า นี่ครับ